โย ก็ตามชื่อคลิปนั่นแหละ ขั้นแรกนะครับ ให้มาตีเจ้าตรงนี้นะครับ เป็น Lost Rider Level 5 แล้วอย่าลืมรับ quest นี้ด้วยนะครับ ก็จะได้ EXP เพิ่มขึ้นอย่าง 300% พอคุณเลเวล 10 แล้วให้มารับ quest จากตัวนี้นะครับ ให้ตีตัวนี้ แล้วก็ปูไถคุง
ตะกี้ว่าใครพูด
ซึ่ง quest ตัวนั้นนะครับ ผมแนะนำให้ฟาร์มจนกว่าจะเวล 30 หรือไม่ก็ไป 40 เลยก็ได้ครับ พอหลังจากคุณเวล 30 หรือ 40 ก็ได้แหละ ตามผมมา ถ้าคุณยังเวล 30 อยู่แนะนำให้มาตีตัวนี้นะครับ ก็จะได้เวลเหมือนกัน แล้วพอคุณเวล 35 ก็ให้มารับ quest จากตัวนี้เป็น quest ประจำวันให้ตี 2 ตัวนี้ ก็พอคุณเวล 40 หลังจากนั้นนะครับ ให้มารับ quest จากตัวนี้ นี่นะครับ มันจะให้ตีบอส 2 ตัวนะครับ บอสก็อยู่แถวๆนี้แหละครับ ก็เห็นตรงหน้านั้นไหม เนี่ย ตรงนี้ 1 ตัว แล้วก็ตัวนี้ 1 ตัว ให้ตี 2 ตัวนี้นะครับ ก็จะได้เวลมหาศาล ซึ่งปกติผมมาฟาร์มตัวผมก็ตอนเวล 40 ก็ฟาร์มจากตรงนี้แหละครับ จนเวล 80 โอเค พอเวล 80 แล้วก็ให้มาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น Trial of Odin ให้ลงไปนะครับ เพราะว่าเราจะต้องมาตามหาตัวโอดินนะครับ ซึ่งในดันปกติถ้าลงคนเดียวก็จะ drop 50% ระดับ hard ก็จะ drop 100% นะครับ แต่ต้องหาคนมาเยอะๆนะ ถ้าระดับ hard อะ พอหลังจากนั้นให้ พอได้โอดินก็มาที่ยิมนะครับ แล้วก็มา Tracker Monster แต่แนะนำให้ไปฟาร์มโอดินก่อน หลังจากนั้นก็ให้มารับ tag โอดิน นี่ tag ตัวนี้นะครับ จะต้องตีโอดิน 10 ตัวนะครับ หรือถ้าคุณมี game pass คูณ 2 ก็อาจจะ 5 ตัว 6 ตัว หรือไม่ก็ 7 ตัวนะครับ แล้วเมื่อคุณได้ของครบแล้วก็สามารถนำมา craft กับตัวนี้ให้ craft เป็นเข็มขัดโอดินนะครับ หรือสำหรับใครที่ขี้เกียจหาของแล้วมี Dimension Fragment ก็มาตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่ใช้ต้องมี Mirror Card 32 อันตรงข้างบนนี้นะครับ แล้วก็เป็นคทานกฟีนิกซ์ แล้วก็ขนนกอีก 3 อัน แล้วก็ Phoenix Deck แล้วก็ Hallgarth Glove นะครับ ส่วนเข็มขัดเนี่ยก็สามารถหาได้จากเข็มขัดเปล่านะ หาได้จาก Trial of Odin หลังจากนั้นก็เมื่อคุณมีเข็มขัดแล้วก็เดี๋ยวผมจะแนะนำเกียร์ให้ใส่นะครับ ก็ขั้นแรกแน่นอนเลยครับ คุณก็ต้องแปลงร่างเป็นโอดินก่อนนะครับ ก็กดเปลี่ยนตัวไปที่ Mirror World ไม่ใช่ Mirror Rider เออ แล้วก็กดเลือก Phoenix หรือโอดินนั่นแหละ แล้วก็เฮนชิน หลังจากนั้นก็กดไปที่กระเป๋านะครับ แล้วก็กดคำว่า load out แล้วก็นี่เกียร์ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลย ที่ผมแนะนำสำหรับคนเล่นใหม่ damage ก็จะได้ประมาณนี้เนี่ยนะครับ ตีนัดละพันกว่า ประมาณนี้ หรือคุณจะใส่เกียร์สงกรานต์ก็ได้ ถ้ามีนะ ถ้ามีก็ค่อยดี ก็จะประมาณนี้ ก็จะมีปืนสวนน้ำมายิงช่วย ประมาณนี้แล้ว skill E ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วทีนี้ก็ให้เอาตัวโอดินนะครับ ไปลง boss rush แนะนำให้ถอยแล้วก็กด skill E แล้วก็กด B เสริมไปบ้างนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเกียร์ตัวเนี้ยห้ามใส่ 2 อันนะครับ ถ้ามีจริงๆอ่ะ ได้ damage 3นะ ประมาณนี้นะครับ โอเค ตอนก่อนจะไปลง boss rush ให้มารับ quest ตัวนี้นะครับ ก็ มันก็จะให้ฉายา The Mirror Rider มาหรือเปล่าวะ ถูก เออช่างมันเถอะ แล้วถ้าผมจำไม่ผิดต้องไปเจือนโอดินเพนิกซ์แล้วก็อีกตัวหนึ่งผมจำไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็ rush คอบบ้าใน boss rush ด่านแรก คุณก็จะได้เกียร์ตัวนี้มาเลย เกียร์ตัวนี้ถือว่าดีสำหรับผู้เล่นใหม่ ดีแบบดีเลย โอเค หลังจากนี้ก็จะเป็นวิธีไป Winning City ให้มาคุยกับลุงหนวดคนนี้ แล้วก็ให้มาตรงนี้ ก็ ให้มาตีบอสโจ๊กเกอร์ แล้วก็ซัดมันไปเลย ซึ่งขั้นตอนนี้คุณจะไปหาเกียร์ก่อนก็ได้ หรือไม่ต้องหาก็ได้ ก็แล้วแต่คุณนั่นแหละครับ ก็มีแค่นี้แหละ bye อ้อแล้วก็เสริมเพิ่มเติมนะครับสำหรับใครที่มาดูช่วงท้ายนี้ ก็ถ้าเกิดอยากรู้อะไรอีกที่นอกเหนือจากที่ผมพูดให้ไปที่มิไรเทโร่นะครับ มีภาษาไทยด้วยเด้อ